สวัสดีครับ ผมทักจาก Tux Story นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะ ใน เมืองโกเบนะครับ วันนี้ผม อยากมารับชมต้นสนสีแดงนะครับ ก็ กว่าจะเข้ามาถึงที่นี่ได้ ใช้เวลานานมากนะ เพราะว่ารถติด ไม่คิดมาก่อนว่าที่นี่จะได้รับความนิยมจากชาวเมืองโกเบ แล้วก็ชาวเมืองจังหวัดใกล้เคียงนะฮะ คนเยอะมากนะวันนี้ ที่จอดรถเต็มทุกพื้นที่นะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาที่นี่นะ พอดีเห็นใน อินสตาแกรม ว่าที่นี่มีต้นสน เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีแดง สีทองนะครับ ก็อยากจะมาเห็นแล้วเขาจัด light up ด้วยนะครับที่นี่นะฮะ ตอนนี้เส้นทางที่ผมกำลังเดินอยู่นี้เป็นเส้นทางที่จะเข้าไปสู่ใน จุดรับชม light up นะครับนี่ครับต้นสนที่เปลี่ยนสีนะฮะ เป็นสี แดงทองนะครับ บางส่วนก็ทยอยกลับนะครับ บางส่วน ก็กำลังมานะฮะ ส่วนกำลังมาเนี่ยน่าจะเยอะกว่า เพราะว่าผมขับรถ เข้ามาเนี่ยโอ้โหรถติดมากเกือบสองชั่วโมงนะนั่งอยู่ในรถนะครับ ครับนี่คือด้านบนที่เขาจัดโชว์หรือเปล่า นะเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปดูก่อนนะครับ ครับ ครับนี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นอุโมงค์สนแดงนะครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยววัยหนุ่มสาวนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลย เพราะว่าแต่ละคนก็ เดินทางมาถ่ายทำวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับ ตอนนี้ light up ยัง ส่องแสง ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแสงธรรมชาติยังมีอยู่เยอะนะ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ด้านหน้าน่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญนะ มีนักท่องเที่ยวไปยืนถ่ายรูปกันเยอะมากนะ ไหนๆก็มานะ เดี๋ยวผมจะอยู่รอจนถึงแสง light up มีความสวยงามมากกว่านี้นะครับ
ライトアップ会場は、市民展示館前広場及びあじさい坂、メタセコイア並木となっております。なお、ライトアップ区域以外は街灯はございません。暗くなりますと危険です。
ตอนนี้ผมยังอยู่กับคุณคิชิโมโตชินโกะนะฮะ แล้วก็นิตาซังนะนิตาซังสวัสดีครับ
はい。でか
<laughs> ก็ยังไม่กลับบ้านนะ ยังไม่ไปไหนนะ วันนี้เราจะมาดูโมมิจิ light up แล้วก็ต้นสนแดง light up นะครับ มาที่นี่รู้สึกว่าจะมีวัยรุ่นเยอะนะ วัยรุ่นที่ชอบถ่ายรูป จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผู้สูงอายุไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่วัยรุ่นวัยหนุ่มสาวนั้นพากันมาออกเดทนะฮะ มาท่องเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปเป็นหลักนะครับ
これ予約取るの下手くそ。
ด้านหน้าก็มีการจัดแสดงความใหญ่โตของต้นสนนะครับ ดูครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูที่ตัวคนนะครับ สำหรับต้นสนต้นนี้มีอายุทั้งหมด สองพัน ปีนะฮะที่ถูกตัดมาแสดงโชว์ที่นี่นะครับ ต้นสนอายุ สองพัน ปีใหญ่มากนะท่านผู้ชม ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนั้นมาถ่ายรูปกันนะครับ ด้านในนี้ก็จัดแสดงเกี่ยวกับ ฟ็อกซ์นะครับหมาป่า หมูป่า ตัวสกังนะครับ เขาเอามาสตาฟให้ดูนะ ก็เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับ โซนด้านนี้ก็มีในส่วนของ light up นะครับ โมมิจิ ก็สวยระดับหนึ่งนะครับ แต่เป็นที่น่าแปลกใจว่ามีคนเดินทางมารับชมเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมเคยไปรับชมในส่วนอื่นที่โมมิจิ light up สวยกว่านี้นะครับ
いい感じやろ。
いやいや、もう周りのことは気にせずにがっつり。
膝悪いから。
綺麗に映らん。
危ないわな、ここ真っ暗や。
และทั้งหมดนี้คือความสวยงามของโมมิจิ light up แล้วก็ต้นแสต้นสนแดงนะ light up ที่เมืองโกเบ จังหวัด Hyogo นะครับ
今日。
もう暗くてブレちゃうから。
ちゃうねん、ほら見て。なんかちゃうねん、キレナさんとちゃうわけ。見て、ほら、この画面となんかちゃうねん。何がちゃうの？ちゃう。
ตอนนี้ความสวยงามของต้นสนแดง light up ก็ปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจนนะ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะมากนะฮะ โดยเฉพาะสาวๆ แล้วก็หนุ่มๆนะครับ มากันเป็นคู่ เห็นแล้วอิจฉานะฮะ
すごい。
グラマ。
และทั้งหมดนี้คือความสวยงามของต้นสนแดง light up ที่เมืองโกเบ จังหวัด Hyogo ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมทักจาก Tux Story และคุณชินโกะ คุณนิตะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ
ผมก็
เว้ย
登ってもいいけど、前に見てくる上。
いろんなシーンを。